ไอติมถ้วยเขาต้องกินกันแบบนี้ <laughs> มีคอมเมนต์เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับไมโล มีแต่คนอยากให้กินไมโล เพราะฉะนั้นวันนี้จัดเต็มเลยไมโล เจมนี่คือไมโล 1 2 3 4 5 อย่างเลยนะ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ ข้างหลังยังเป็นสีเขียวเลยอ่ะ นี่ถ้าสปอนเซอร์เข้านี่เสื้อต้องเป็นเขียวแล้วนะ หลักๆก็จะเป็นไอศกรีมนะ แล้วก็มีนมไมโลด้วยนี่ เดี๋ยวจะขอเริ่มไมโลแท่งก่อนเลยนะฮะ ซึ่งเอามา2แบบเลยนี่แบบที่มีนมกับแบบที่ไม่มีนมนะ แต่ว่าอันนี้เขาจะมีเคลือบช็อกโกแลตด้านบนด้วย ดูเลย ใครชอบไมโลบ้าง อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ กรอบๆแกะอันนี้ด้วยเลย สองแบบนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบกินอันนี้ที่สุดนะ เพราะว่ามันมีนมอยู่ข้างในทุกคน เห็นไหมขาวๆช็อกโกแลตกับนมคือ the best อะ จริง ต่อมาเราก็มากินแบบโคนกันบ้างนะ ทุกคนดู อันนี้มันทำเหมือนในซีรีส์เกาหลีได้ด้วยนะ ปากเปิดอะเช็ดให้หน่อย เนื้อไอศกรีมคือนุ่มมากๆนะ แล้วก็กินอันนี้ที่ตูด กรอบๆกรอบ ตัดมาที่นมไมโลนะฮะ ยังเหลืออันนี้อีกหนึ่งอย่างด้วยนะ แต่เดี๋ยวขอกินนมไมโลก่อนเขย่าเขย่าหลอดเขาก็เป็นหลอดกระดาษนะ มาอย่างสุดท้ายในคลิปนี้ นี่เลยเป็นไอติมไมโลแบบถ้วย เพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะให้ผมรีวิวอะไรอีกนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับผม ไป ว้าวไอติมถ้วยเขาต้องกินกันแบบนี้ <laughs> นุ่มนุ่มเหมือนตรงไอศกรีมของโคนแบบเมื่อกี้เลย นี่คือเรื่องราวในคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ